สวัสดีครับ วันนี้หน่วยการจัดการความรู้วิทยาลัยการจัดการมหาวิทยาลัยมหิดล ขอนำเสนอ CMMU Share and Learn ตอนใหม่นะครับ หัวข้อของ CMMU Share and Learn ในตอนนี้ก็คือ Drive แรงจูงใจในการทำงาน ซึ่งเป็นแนวคิดที่สรุปจากหนังสือของ Daniel H. Pink นะครับ หนังสือชื่อ Drive นะครับ ติดตามกันครับหากถามว่าทุกวันนี้ที่เรามาทำงาน เรามาทำงานเพื่ออะไร หลายๆคนก็อาจจะตอบว่าเรามาทำงานก็เพื่อชื่อเสียงเพื่อเงินทอง แต่ว่าในในในมุมมองของแรงจูงใจในการทำงาน Daniel H. Pink มีมุมมองที่กว้างกว่านั้น เขาเสนอว่ามันยังมีสิ่งอื่นๆอีกที่สร้างแรงจูงใจให้กับคนเรา ซึ่งแรงจูงใจตัวนี้มีทั้งแรงจูงใจจากภายในและแรงจูงใจจากภายนอก แรงจูงใจภายในนั้นทรงพลังมากกว่าแรงจูงใจภายนอก อย่างไรก็ตาม แรงจูงใจภายนอกเอง เช่น การให้รางวัล และการลงโทษก็ยังเป็นยังใช้ได้ผลดีอยู่ ผู้บริหารจึงควรรู้จักและเลือกใช้แรงจูงใจและใช้สิ่งต่างๆที่จะช่วยสร้างแรงจูงใจให้เหมาะสมกับทีมงานกับพนักงานของตนเอง Daniel H. Pink เขียนเอาไว้ในหนังสือ Drive ของเขาว่าหลักการที่จะทำให้เกิด Drive หรือการกระตุ้นให้เกิดการทำงานด้วยแรงจูงใจภายในมีสามด้านด้วยกันคือ Purpose Autonomy และ Mastery Purpose คือมีจุดมุ่งหมายหรือเป้าหรือเป้าหมายในการทำงาน ซึ่งจุดมุ่งหมายเป้าหมายในการทำงานเนี่ยเป็นสิ่งที่สร้างแรงจูงใจที่ทรงพลังได้ Autonomy หมายถึงความรู้สึกว่าตัวพนักงานตัวเราเองมีอำนาจในการตัดสินใจ มีอิสระในการคิดและทำงาน ในสิ่งที่เรารับผิดชอบ เราสามารถจัดการได้ไม่ใช่ว่าอะไรก็ตาม เราจะต้องฟัง เราจะต้องสอบถาม หรือว่าเราจะต้องขออำนาจการตัดสินใจจากหัวหน้าเพียงอย่างเดียว โดยที่ไม่มีอำนาจตัดสินใจใดๆเลย ยิ่งพนักงานมีอิสระมากเท่าใด เขาก็จะรู้สึกว่าเขามีค่ามากยิ่งขึ้น และก็เป็นแรงจูงใจที่จะทำให้เขาทำงานได้ดียิ่งขึ้น Mastery ก็คือ ความรู้สึกที่พนักงานทำงานแล้วรู้สึกว่าเก่งขึ้นเรื่อยๆ และก็สนุกกับงาน ถ้าเขารู้สึกว่าทำงานแล้วซ้ำไปซ้ำมาเหมือนเดิม ไม่ได้รู้สึกพัฒนาขึ้นก็จะมีเกิดความเบื่อหน่ายได้ครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะเป็นแรงจูงใจภายในสามตัวที่เราควรที่จะพิจารณา เมื่อพนักงานขาดแรงจูงใจภายในตัวใดตัวหนึ่งไป อาจจะเช่น ไม่มีเป้าหมายในการทำงาน หรืออาจจะไม่มี autonomy หัวหน้าต้องเป็นคนตัดสินใจทั้งหมด หรือเขารู้สึกว่าอาจเขารู้สึกว่าทำงานไปแล้วไม่ได้พัฒนาไม่ได้เก่งขึ้นในงานนั้นๆ หากขาดอันใดอันหนึ่งไป มักจะทำให้พนักงานไม่อยู่กับเรา อาจจะตัดสินใจลาออกไปได้ เพราะฉะนั้นเราเมื่อเป็นหัวหน้าเราก็จะต้องพิจารณาดูว่าน้องเขากำลังเผชิญกับปัญหาอะไรอยู่ เรามีอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเผด็จการเกินไปหรือเปล่า เราไม่ได้ให้อำนาจในการตัดสินใจแก่พนักงานเลยหรือเปล่า หรือว่าเราไม่ได้ตั้งเป้าหมาย หรือว่าตั้งเป้าหมายให้น้อง แต่ว่าไม่ชัดเจน เมื่อหัวหน้างานผู้บริหารประเมินประเมินจุดต่างๆเหล่านี้แล้ว เราก็สามารถที่จะปรับตัว หรือก็ให้ให้ให้เขาทำงานได้ดีขึ้นได้ เพราะว่าถ้าทำงานไปแล้วไม่เก่งขึ้นไม่ดีขึ้น ทำได้แต่สิ่งเดิมๆไป เขาก็ไม่อยู่กับเรา นั่นก็เป็นไอเดียแนวคิดสั้นๆนะครับ จากหนังสือซึ่งท่านสามารถที่จะไปดูรายละเอียดได้ในหนังสือฉบับเต็มนะครับ ชื่อ Drive The Surprising Truth About What Motivates Us โดย Daniel H. Pink นะครับ แล้วก็ Daniel H. Pink เองผู้แต่งหนังสือเล่มนี้ก็มี TED Talk ที่เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวพันกับหัวข้อนี้นะครับ Search ได้จาก Title ชื่อ The Puzzle of Motivation ครับ โดย Daniel H. Pink ครับ ก็ขอได้รับความขอบคุณจากหน่วยการจัดการความรู้วิทยาลัยการจัดการนะครับ และขอได้โปรดติดตาม เค เอ็ม Knowledge Brief และ CMMU Share and Learn จากงานของเราต่อไปนะครับ ขอขอบคุณและสวัสดีครับ